มาพูดถึงการดูพระแท้กับพระเก๊
ครับ
นะฮะ ดูที่ตำหนิได้จริงหรือไม่
มันเป็นทางกลับกันเลยนะครับตำหนิเนี่ยทำให้คนโดนพระเก๊มากที่สุดในตอนนี้และที่ผ่านมาดังนั้นผมจึงมีวิธีการดูพระง่ายๆ 1. รูเจาะซ้อน
เชิญครับ
ครับ
นี่คือซิลิโคนนะฮะนี่คือเอาซิลิโคน2ชนิดมาผสมกันเพื่อให้มันแข็งตัวได้นะครับ
คนทำพระเก๊เขาใช้ไอ้ตอนนี้แหละครับทำนี่เราจะเริ่มการถอดเหรียญเก๊กันแล้ว
โอเค
เราต้องมีเหรียญแม่พิมพ์เหรียญแม่พิมพ์ยิ่งสวยยิ่งได้เหรียญเก๊ที่มีคุณภาพดี
ยิ่ งชัด
ครับ
ใช่ไหมฮะ
เนี่ยฮะเขียนคุณได้ไหมครับ
ครับ
เราจะต้องกด
ครับ
คราวนี้ กดแค่นี้เราไม่มั่นใจว่าติดชัดไหม เราก็จะกดอีก
ย้ำ
เมื่อกี้ยังนิ่มอยู่ก็ทิ้งสักแป๊บหนึ่งอันนี้ด้านหน้าเดี๋ยวผมทำด้านหลังด้วย
มีด้านหลังด้วยนะครับโอเค
ด้านหลังด้วยครับ เห็นไหมครับ นี่ คือถ้าเป็นเหรียญแท้เนี่ยเขาจะยังไม่มีรูอันนี้เลยเหรียญแท้เนี่ยคือเป็นเหรียญเรียบๆก็มาเจาะรูเพื่อแขวน
อ๋อมาเจาะ
รูเจาะจะมี
รูเดียว
รูเดียว โอเคคราวนี้เมื่อมาถอดแบบนี้เหรียญมันเจาะรูมาแล้ว
อ๋อ
เขาจะติดเดือยนี้มาด้วย เวลาไปทำแม่พิมพ์เราต้องเอาเดือยนี้ออก แล้วเราก็เอาไปหล่อ
ให้มันเต็ม
เอาไปหล่อปูน
โดยที่ไม่มีรู เนี่ย
คราวนี้เวลาเขาตัดไม่สุดเวลาไปหล่อมันก็จะเกิดหลุมตัวนี้
ถูก
ในแม่พิมพ์เวลาเราเอาไปทำแม่พิมพ์ตัวเก๊หรือตัวก๊อปปี้มันก็ติดไปด้วย คราวนี้เวลาเราได้เหรียญมาแล้วเหรียญที่เราถ้าเหรียญแท้เขาจะเรียบไม่มีรอยนี้แต่เหรียญเก๊มันจะมีรอยนี้ติดมาด้วยจากตัวแม่พิมพ์ แล้วคราวนี้เราเวลาเราจะเจาะรูเราเจาะไม่ตรงรูเดิม
ไม่ตรง
ก็จะเกิดเป็นร่องรอยแบบนี้ครับ
มันมีรูซ้อนขึ้นมาเหมือนว่า
ครับ
ดั้งเดิมของมันเนี่ย มีรอยอะไรอยู่แล้วแล้วมีการเจาะซ้ำเข้าไป
ครับ ครับ ใช่ถ้าเป็นเหรียญแท้จะไม่มี
ถ้าเป็นเหรียญแท้
จะมีรูเดียว
เรียบเลย
ใช่
เรียบเลยนะครับโอเคดูเป็นแล้ว
สองมาจากนี่แหละครับคราวนี้ เราก็จับได้แล้วว่าถ้ามันมีรอยรูเดิมคือไม่แท้คุณอาจับได้ภายใน5วินาที
ถูก
คนทำเก๊ก็เราก็ต้องหนีไปอีก
เอาต้องหนีไปอีก
ต้องหนีไม่ให้จับเราได้อีก
โอเค
เมื่อ ใช้สว่านรูเล็กๆแบบนี้แล้วมันเห็นรอยเดิม เขาก็เปลี่ยนสว่านเบอร์ใหญ่ขึ้น
ผมไม่อยากเดิน เพื่อให้มันกิน
เพื่อให้มันกิน
ไอ้เสี้ยวพระจันทร์นั้นกินเข้าไปให้หมด
ใช่ ใช่ครับก็เลยเป็นที่มาของว่าถ้ารูเจาะใหญ่มักเป็นเหรียญเก๊
เก๋ เอาชักสนุกชักสนุกแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ารูมันควรจะใหญ่แค่ไหนในเมื่อเราไม่มีตัวจริงให้เปรียบเทียบแบบเดิมไงออส
ง่ายมากครับเราอยากจะดูตัวจริงเราก็ search Google
กู
ใช่ไหมครับ
Search Google
ถ้าในอาจารย์ Google เนี่ยมันมีรูใหญ่และรูเล็ก
อืม
ไอ้เล็กอะแท้ไอ้ใหญ่อะมักจะไม่แท้
อ่า ไม่แท้
คนทำพระเก๊คิดว่างั้นเราต้องย้อนกลับไปที่ต้นเหตุถ้าฉันตัดตื้นติดเดือยมา
เออ อ่า
เดือยทำให้เกิดรู
ถูก
ฉันก็ ขุดมันออกเลย
อ่าโอเค
พอขุดมันออกเลยเนี่ยคราวนี้ไอ้หลังหูเหรียญเนี่ยมันก็จะบวมสิครับ
อ๋อแล้วทำไมมันไม่ตัดให้มันเรียบไปเลยล่ะ
ตัดเรียบมีอันนั้นก็คือใช้วิธีที่ดูไม่ได้
อ๋อ
แต่ถ้าเก๊แบบนี้เราต้องไม่โดนแล้วไงครับ
อ่าโอเคมันมีคนที่ไม่สามารถที่จะ
ใช่ครับ
ตัดให้มันเรียบได้เพราะมันเล็กมากนะฮะ
มีแต่ไอแบบนั้นก็คือถ้าเราไปเจอก็ อีกเคสหนึ่งดูตรงอื่นแต่ถ้าไอทำแบบหยาบๆแบบเนี้ย
อ่าต้องดู อืม
ใน5วินาทีเนี่ยเราต้องรู้แล้วว่าบวมเก๊
อืมบวม
อีกอันหนึ่งคือหลังหูยับ
หลังหูของหลวงพ่อ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญหนึ่งที่เซียนดังโดนกันเยอะมาก
เหรอครับ
ในบางเหรียญเนี่ยฮะคุณอาครับเขาเจาะแล้วมันจะมีรอยปลิ้น
อืม
และไอ้รอยปลิ้นเนี่ยเวลาเอาไปกดซิลิโคนเนี่ยมันทำให้ซิลิโคนยับพอมาทำให้ซิลิโคนยับเนี่ยร่องรอยตรงเนี้ยมันก็เลยติดมาในบล็อก
เออมันก็ปิ้นปิ้นขึ้นมาโอ้สูงสูงขึ้นมา
มันจะมีเส้นอะไรวุ่นวายไปหมดนะครับมันไม่เรียบ
เออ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 
มันจะมีเส้นอะไรวุ่นวายไปหมดนะ
เออเออเออไม่เรียบถูกต้อง
ครับ เทคนิคสุดท้ายง่ายกว่าอีกดูเส้นรอบวง
ของอะไรฮะ
ของเหรียญ
อ๋อ
วิธีนี้ดูแท้เก๊ได้ภายใน3วินาทีคือเหรียญที่ปั๊มออกมาจากแม่พิมพ์จะมีปีกกว้างๆแบบนี้
อ๋อโอเคโอเค
ต้องตัดให้ปีกหายไปให้เหลือเป็นเหรียญแบบนี้
อ่าโอเค
โอเคแล้วการตัดไอ้ตัวปีกนี้ออกเนี่ยเขาก็ต้องทำตัวตัดมา
อ่า
ตัวตัดเขาก็เจาะรู ให้โป่งๆฉะนั้นไอ้เส้นรอบวงของไอ้ตัวเนี้ย
อืม
ถ้าอะไรผ่านจากไอ้ช่องว่างเนี้ยมันต้องได้เส้นรอบวงตัวเดียวกัน
อ๋อโอเคครับ
คราวนี้คุณอาส่องที่ไข่ปลา
ไอ้ที่จุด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 ด้านขวานะฮะ
ใช่ครับ คุณอาจะเห็นว่าไข่ปลาของด้านหนึ่งน่ะมันขยับเหมือนขั้นบันได
อืมโอเค
องค์ที่ขยับไม่แท้เพราะรอยขยับมันเกิดจากเนื้อเกินจากการแกะสลักเหล็กต้องเห็นบ่อยๆจึงจะเข้าใจ
นั่นแหละ
ทั้งหมดวันนี้ที่ผมเล่าในรายการนี้คือมาจากวิธีการผลิตทั้งหมด
อืมเพราะว่าเราไปศึกษาวิธีการผลิต
ครับ
ของทั้งของแท้และของเก๊
แล้วผมอยากจะบอกว่าเซียนพระทุกท่านรู้เรื่องนี้
แต่ไม่บอกใคร
คนที่บอกอาจจะไม่ใช่เซียน